สวัสดีค่ะ ลาพิสนะคะ แอมมาถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่นะคะ วันนี้มาร้องเพลงค่ะ แต่ว่ายังไม่บอกหรอกว่าเป็นเพลงอะไร แต่เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงนะคะ ขอบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ตอนนี้ก็ถ่ายเพลงแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนลุคเป็นเพลงถัดไปนะคะ เพลงถัดไปนะเป็นเพลงที่แบบสดใสน่ารักมากๆ รอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้เปลี่ยนลุคนะคะ เป็นผึ้งน้อยกลอยใจ <laughs> แต่ไม่ได้มาร้องเพลงโลกของผึ้งใดๆทั้งสิ้น <laughs> มาร้องร้องเพลงอื่นนะคะ เป็นเพลงแบบว่าน่ารักน่ารัก
ไม่ออกยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอนะคิดอะไร เธอไม่เคยบอกเลยอะ แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรัก
คนไม่มีแฟน ชอบค่ะ เพราะว่าสองเพลงแรกจะมีแบบไมค์ตั้งใช่ไหม แล้วก็เราก็จะนั่งกระมิดกระเมียน อันนี้เราก็จะแบบเปลี่ยน feel เป็นแบบเอนกายสบายตัว แต่จริงๆก็คือเมื่อยเหมือนกัน <laughs> ตัดพ้อสามนาทีว่าฉันเหงา ฉันเปล่าเปลี่ยว ฉันต้องการใครสักคน สนุกดีค่ะ
ถ้าชีวิตจริงต้องการใครสักคนไหมคะ
อุ๊ย หลายๆคนก็ได้แหม <laughs> แฟนคลับ
ที่เป็นทุกอย่าง ให้ความหวังและคอยห่วงใยทุกวัน
Finally เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันในวันนี้ โอ้โห ตั้งแต่เช้านะคะ จนตอนนี้ก็แบบพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว <laughs> ก็ดีใจมากเลยนะคะ ว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันก็หลายเทคเหมือนกันนะคะ ไหนจะเป็นมุมกล้องต่างๆนะคะ มี insert มีถ่ายแบบว่าสนุกสนานกันไปค่ะวันนี้ก็มีเพลงนะคะเหงาๆทั้งสี่เพลง แล้วก็เป็นเพลงที่แบบมีแบบพลังบวกในโปรเจกต์นี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ผ่านช่องทางของ Home หก นะคะ ทั้ง YouTube Facebook Instagram นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยละกันค่ะ